สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้พาไปนำหาคนเลี้ยงครับ ได้รับหน้าที่แล้วไปไสเนาะเนี่ยเนาะ อาจารย์เนี่ยเนาะ มื้อแรกคือทรงมันคักเลยวะ บ่เห็นสองมื้อหายเลย แอะ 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 ให้อีหล่า <laughs> ยอ ยอ โอ้ 02 เลขลาวอะ โอ้ย แดดก็ฮ้อนไปเด้เนี่ย คนเลี้ยงไปเด้เนี่ย พาพี่น้องไปนำหาคนเลี้ยงก่อน อันนี้มีขาแวะแต่ไปเล่นกับป๋าอำนวยครับ ถามคนก็บ่มีคนเห็น ลี้อยู่ไสเนาะอาจารย์เนี่ยเนาะ เนี่ย เอาไปหลายบ่
บ่ค่ะ ไปน้อยเดียว
เห็นเด็กเลี้ยงงัวป่ะน่ะ
ไปใส่กระบะ อีกแปดตัว
ฮะ เห็นเด็กเลี้ยงงัวป่ะ
โอ้ย อยู่บ้านใหญ่พุ่น
ผู้ใดเลี้ยง ตุ้ยบ่
โอ้ อัน จารย์เบิร์ด
โอ้
ลาวถ่ายอยู่ ลาวย่างวนงัวอยู่บ่หั่น
<laughs> ท้าวเบิร์ดสิเลี้ยงงัวเดี๋ยวนะ
ท้าวเบิร์ดลาวย่างวนงัวอยู่บ่หั่น
ว่าแวบๆ อยู่นี่นะ อาจารย์นี่นะ นี่เห็นขาแล้ว คุ้นๆ โอ้ย มาลี่นอน แอดนี่ไปแกล้งแล้วว่าเชือกพันคองัวน่ะ หากวนคนนอนเดี๋ยวบาปอีกแล้วครับ โอ้ย รอนำหาเนาะอาจารย์เอ้ย ถามหาแต่มาฮอดครับ เห็นโตแล้วบัดนี้เนี่ย นึกว่าไปไส โอ้ยเนาะ ได้เข้ามาเฮ็ดง่ายบ่น้อเนาะ โอ้ เกือบลืมเอาบูทไปตัวเนี่ย เกือบบ่ย่างเข้ามา บูสเตอร์ บูสเตอร์ ที่เหลือชุดพวกนี้ใช้งานได้ปกติครับ บ่ต้องเอาไป มีบูสเตอร์เสียหลายช่องอยู่ครับ เอาไปให้ช่างเราแล้วซ่อมกัน สวัสดีครับ
มาอะไรคะ
เอากลองมาส่ง โอ้ ลืมกลองไว้เทิงรถไฟบ่เนาะ ดีกันล่ะ นึกว่าแม่นสิได้มามื้อเปิดวง อดคิดฮอดบ่ได้อยู่
บ่ มาหาเมียบ่
<laughs> ฝากความคิดฮอดไผบ่ ฝากความคิดฮอดไผบ่
บ่ บ่
<laughs> มาบ่ บ่ เร็วแท้ ป๊าด ผู้สาวแดนเซอร์ไหนมาใหม่หลายแท้ แม่นบ่
ทีมเขาไปงาน
แล้วกางให้เนี่ย กางซ่อมเถอะ โอ้
ต้องตา
เอาเพิ่นที่ไปงานแล้วตัวนั้น จัดของขึ้นครับ ไปชุดมินิครับ เดี๋ยวผมไปขยับรถให้อาจารย์หนึ่งครับ ตั้งแต่มื้อปิดวงครับ คอนวอยก็ทยอยกลับมาแล้ว คนสุดท้ายของทีมครับ ไอ้เต็ม ที่เหลือก็กลับบ้านเบิดแล้วครับ ไอ้ไก่กลับกำแพงเพชร โอ้ย คันสิไปปลุกคนนอนก็จั่งใดนะ ไคแน่แดดฮ่มแล้วครับ หม่องใดนี่ทรงแดดฮ้อนอยู่ ว่าได้ให้ย้ายงัวไปหากินหม่องใหม่แหน่ซั่นดอก สงสารมัน หากบ่อยากปลุกอาจารย์ครับ เห็นลาวพักผ่อนอยู่ ห่าลาวเมื่อยอิหยัง บ่ได้ถามกัน มื้อนั้นมาก็ เพิ่นก็มาลาดปูนข้างหน้านะครับเนาะ แสดงว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว บ้านอาจารย์นักดนตรีครับ ห้องอาจารย์นักดนตรี ลำเพลินเต้ยเสดิร์ด 12 ครับ พักอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งทางโดมเป็นของชุดใหญ่ครับ ของหมอลำเลียง ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ เฮ็ดแป๊บเดียวเลย มีต้นไม้จักหน่อยกะฮ่มเย็นแล้วครับบัดนี้ บอสลาวซื้อฝั่งทางพุ้นได้แล้ว ลาวสิขยายเฮ็ดหยังอีกพุ้นนะครับ น่าสิเป็นห้องเป็นหยังนี่แหละ มีปลาบ่น้อ สระนี่ก็ได้ บ่ได้มาหว่านจักเทื่อครับ สระนี้ก็ได้ หว่านแต่สระหลังโดมครับ คือบ่เป็นตามีปลาแท้ โอ้ ลาวเฮ็ดห้องน้ำในตัวพร้อมนะเนี่ย โอ้ ดีดีดี บ่ได้ไปรอกันอยู่ห้องน้ำทางโดมใหญ่ครับ ห้องน้ำมีจักจุดเนี่ย เอาไปเอามา อยู่ละห้องนี้แต่ละห้อง แล้วก็อยู่หม่องพู้นสองห้อง แล้วก็อยู่หม่องพู้นอีกแปดห้อง หลังโดมอีกแปดห้อง โอ้ อุตส่าห์ว่าสิมาถ่ายคลิปกับอาจารย์แหน่ซั่นดอก เลานอนซ้ำ สิบ่ได้กลับบ้านก่อนเลยนี่ผม แล้วธุระแล้วครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ